สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ อยู่ญี่ปุ่นนะครับ จิมก็ เพิ่งไปช้อปปิ้งมากับ The Gang ที่จะโชว์วันพรุ่งนี้ ส่วนซีก็ โชว์เสร็จวันนี้ น้องก็เหนื่อยแล้วนะครับ ให้น้องไปพักผ่อน วันนี้ก็จะมาไลฟ์ เรียกว่า ชวน ทุกคน กดบัตรวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ กดบัตรแล้วนะทุกคน Last Twilight New Dawn Live on Stage นะครับ แต่ว่า จิมอาจจะ ไม่ว่างมาดู ว่าเป็นยังไงบ้างตอน 10 โมง เพราะว่า น่าจะช่วงซ้อมอยู่นะครับ ส่วนซีก็ 10 โมง ไม่รู้ว่าน้องจะตื่นหรือยังพรุ่งนี้ <laughs> ครับผม วันนี้ไปเที่ยวกับ The Gang มา The Gang ก็มี พี่ออฟจุมพล พี่นิววี่ สุดน่ารัก เอ้า พี่ออฟจอยเฉย <laughs> นะครับ มีพี่ออฟจุม พี่นิววี่ พี่ที่น่ารักทั้งคู่นะครับ เอาจริงเพิ่ง เคยได้มาแบบเที่ยวเต็มๆกับ พี่เขาสองคนก็คือ เหมือนเป็นเขาเรียกว่า เป็นพ่อผมอีกสองคนได้ ถึงแม้ว่าพี่เขาจะดูแบบว่า เฮฮาก็ตาม แต่ว่าพอถึงเวลาที่เราต้องพึ่งคือ โอ้โห พี่เขาพึ่งได้จริงๆนะครับ น่ารักมาก แล้วก็มีน้องดัง มีฟอสแล้วก็มีชิมอน ซึ่งทั้งหมดก็จะโชว์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ทุกคน เราก็ไปแอบเที่ยวกันก่อน และแล้วเราก็ถึงโรงแรม <laughs> จะให้ผมเผาตรงนี้เลยไหมพี่ออฟ จะขึ้นมาด้วยกันไหม อยากขึ้นมาด้วยกันไหม น้องถามหาอยู่ไหน ไม่ใช่พี่บอย บอยต้วน ผม ก่อนไลฟ์ผมบอก ซีแล้วว่าเดี๋ยวเฮียจะไลฟ์นะ มาจอยไหมแต่ว่า ทุกคนซี วิดีโอคอลมามันก็เลยกระตุก งงว่า บอกซีไปแล้วว่าไลฟ์อยู่ มาจอยได้นะ ถ้าว่าง อ๋อ ได้ข่าวว่าไม่ใช่ได้ข่าวได้ไปเห็นมา ผมไม่ได้งอนกันทริปนี้เราไม่ได้งอนกันเลย แต่ว่ามันแค่ไม่ได้เจอกัน นะครับ มันแค่ไม่ได้เจอกันแค่นั้น ได้ยินเสียงไหม ใครได้ยินเสียงช่วยตอบหน่อย ใครได้ยินเสียงช่วยผมตอบหน่อยได้ยินไหมครับ เอ้า ได้ยินไหมฮัลโหล โอเค เมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้ซีวิดีโอคอลมาแล้วเครื่องมันเลยกระตุก ใช่เมื่อกี้คือก่อนจะไลฟ์บอกซีแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไลฟ์นะถ้าว่างก็มาจอยเพราะว่าน้องเพิ่งโชว์เสร็จกำลังแบบไปกินข้าวอยู่กับแก๊งวันนี้ที่โชว์เสร็จอะไรอย่างนี้เราก็อ่ะถ้าไหวก็โทรมาแต่ว่าเมื่อกี้วิดีโอคอลมาก็เลยงงว่าเอ้า ก็รู้อยู่เอ้า แล้วซี ไลน์มาผมต้องทำยังไงเดี๋ยวพอเข้าไปตอบไลน์ซีก็จะกระตุกอีก บอก ผู้จัดการไปแล้วนะว่า เราจะไลฟ์ไปบอกซีด้วย ไม่รู้ว่าชีบอกหรือยัง ฮัลโหล ถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้ ลืมเลย ช็อต ถึงไหนแล้ว ถึงโชว์ วันนี้2ไปเที่ยวอ๋อ เอาซีมาแล้วจะเล่าทริปวันนี้ซะหน่อยแต่ซีมาแล้วทำไงดี ลกไปหมด เดี๋ยวจะรู้ว่าเราไปทำอะไรมาบ้าง View request view request ทำยังไงวะดูตรงไหนวะ เฮ้ย view request เอ้า โอเคขอบคุณมากถึงเรื่องนี้ไม่ได้งอนกันใช่ ผม ไม่ได้งอนอะไรกับซีถูกไหมซีพิมพ์มา เราไม่ได้งอนกัน แต่คือ เราแค่ไม่ได้เจอกัน ครับพี่ไอซ์ตอนนี้เหงาครับถูกต้องครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องรีบไปนอนแล้ววันนี้ก็ คือผมรีบมาไลฟ์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดขายบัตร 10 โมงเช้าของประเทศไทยแต่ว่าช่วงนั้นผมน่าจะซ้อมอยู่ผมก็เลยจะมา อวยพรใช่แต่วันนี้เราไม่ได้งอนกันไม่ใช่วันนี้เมื่อวานเราก็ไม่ได้งอนกันใครเข้ามาเลย ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่นะ ฟอส บอกทุกคนว่ากูไม่ได้งอนซีนะ
ไม่มี
เออเราแค่ไม่ได้เจอกันถูกไหมฟอสก็แทบไม่ได้เจอบุ๊กเลย
ใช่ yeah
ถูกป่ะ
yes sir
ใช่เราแค่ไม่ได้เจอกันครับทุกคนใจเย็นๆนะ
yeah
เออแต่ว่าเรายังรักกันเหมือนเดิมนะครับถูกไหมครับ
yo วันนี้มันเป็นอันนี้คือกรุ๊ปใช่ครับถูกต้องแล้วว่าวันนี้มันเป็นกรุ๊ปเต้นกรุ๊ปเต้นเขาก็ไปซ้อมเขาซ้อมเสร็จเขาไปเที่ยวกันต่อนี่กรุ๊ปชิลไม่มีอะไรทำก็
ใช่ เอ้าแล้วไอ้บุ๊กมา
เอา
เอ้าไลฟ์ของพี่
ก็เพิ่งเจอกันเมื่อกี้ไง
แล้วเมื่อกี้กูเพิ่งบอกว่าฟอสก็ไม่ได้เจอบุ๊ก
ก็ดีเพิ่งมาเจอที่โรงแรม
เจอเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเขาคนอื่นเขาก็เข้าใจผิดว่ากูไม่เจอซีแล้วคนอื่นเขาบอกว่าเดี๋ยวกูงอนซีอีก
ไม่มีไม่งอนไม่เจอเฉย
อ้าว
ถูกไหม
ไม่มีใครเจอนี่
ผมไม่ได้ กูงอนซีไหม
ผมเจอ
ทำไม
กูไม่ได้งอนซีถูกไหม
ไม่ไม่มีใครงอนใครครับ
เขาบอกว่าพี่จิมงอนซีเหรอซีงอนพี่จิมเหรอ
เออในทวิตเตอร์คนดูว่า
นี่ทั้งวันนี้ผมก็เจอดังเมื่อกี้เลย
กูกับซีงอนกัน
ไม่
เอ้า
เวลามันไม่ตรงกัน
เอ้า
เออ
ใช่
ยังไงอ่ะ
ไม่คือ ทุกคนมันซ้อมไม่เหมือนกันเวลามันไม่ตรงกัน
ใช่ใช่นะครับ
บางคนว่างบางคนไม่ว่าง
ใช่เห็นไหมมีคนพิมพ์ว่าเรายังรักกันเหมือนเดิมถูกไหม
ใช่
อืมใช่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 
ใช่
จุงบุ๊กว่ะ
จุงบุ๊ก
ไอ้ฟอนมา
จิน
จุงบุ๊ก
เคลียร์แล้ว
จินจินเวอร์
จิ้นจิ้น
จุง
จินเกินจินเกิน
แล้วเป็นไรฟอสดังเหรอ
จุงบุ๊กฟอสดัง
จิ้น
ไม่ครับยังเป็นฟอสบุ๊กอยู่นะครับแล้วก็จุงดังนะฮะ
นี่
ดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่ละ
<laughs> แล้วคืออะไรคือผมลืมล็อกห้องเหรอทุกคนเลยแบบเดินเข้ามาได้เลยโอเค
โอ้พี่เปิดให้เข้าเลยแหละ
โอเคโอเค
เปิดแบบต้อนรับมาก
ของใครของพี่จิมเลยเดี๋ยวกูไปแล้ว ไป
ขโมยโกยาแล้วนะพี่
ขโมยเหรอไม่พี่จิมมีสีแดงอีกอันดิใช่ป่ะ
แกไม่ได้เอามาแกน่าจะเอาใบนี้มาใบเดียว
แล้วพี่จิมได้สีเขียวมาป่ะ
ฮะ
อย่าไปบอกพี่จิมบอกจะซื้อไม่ใส่
ไม่ได้เพราะว่ามันต่อแถวนานเกินก็เลยไม่ได้ตอบ
ต่อแถว 15
ก็เลยไปได้อย่างอื่นมาแทน
หมอจะเมา
พี่ไปตัดผมมา
ไอฟอส
เล็งมานานแล้ว
หมอ
ที่ญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ใช่แต่ที่ไทย
โคตรหนักเลยว่าได้ถือไปเนี่ย
เหมือนตัดที่ญี่ปุ่นเลย
นะ
สั้นไปเนาะ
โคตรหนัก
เดี๋ยวรอลงรูปเดี๋ยวลองรูปเดี๋ยวเก็ตเลยเรื่องราววันนี้
ฮะ
ลองแล้ว
ไปขนของ
อ่ะ
ไปคนของ
อ้าวไปแล้วเหรอ
ใช่
ไปไหนกันนะ
มาแล้ว
อย่าลืมนะครับวันที่30มีนามาดู Last Twilight กันเยอะๆนะ
ไม่มึงบอกพรุ่งนี้ขายบัตรก่อน
อ๋อพรุ่งนี้ขายบัตรนะครับผมใครซื้อก็กำไรครับคืนความสุขให้ประชาชน
ฮะ จริงเหรอ
พรุ่งนี้ขายบัตรนิวดอน
คอนเสิร์ต Last Twilight
Last
เอาพวกนี้
อ๋ออ๋อ
Twilight
อวยพรหน่อยครับน้องนะ น้องน้องมองมังหน้า
สู้สู้ครับขอให้แบบบัตรโซอจนต้องทำรอบที่สองรอบที่สามเลย
น้องมาร์กหน้า
เย่
ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะครับ
เออ
ขอให้
ครับ
เออ
บินฉ่ำครับผมใคร
แล้ว
ขอให้บิน
กดบัตร
ช่
inter fan บินมาดูเลยเยอะๆ
อ่า
go inter แล้วพี่ผม
เออ แล้วน้องจะมาดูพวกพี่ไหมครับ
จนต้องแบบ อะไรนะครับ
น้องจะมาดูพวกพี่ไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับเดี๋ยว
โอ้น่าว่างอยู่แล้ว
อ้าวพูดแล้วนะ
วันไหนวันไหนนะวันไหน
พูดแล้วนะ
30
เดี๋ยวผมบอกพ่อแจ็คให้
พี่ชวนมาดิพี่ชวนมา
ไม่
เฮ้ยไม่
เอ้ย
พี่จิมให้บัตรฟรีไหมอ่ะพี่จิมให้บัตรฟรีไหม
ชวนขึ้นเหรอ ชวนขึ้นใช่ไหม
เออชวนขึ้นไปเลยพี่อี
เฮ้ย
คือ
พี่จิมให้บัตรฟรีไหม
ให้ดิ เดี๋ยวกูไม่ได้ให้พี่ถาให้
อ๋อคนนี้ไม่ให้คนนี้ไม่ให้
เออ
ไม่ได้ให้พี่ถาให้นะ
เอาจริงพี่ไม่หาเดี๋ยวผมก็ซื้อบัตรไปดูพี่
เฮ้ย
เออมีบัตรเท่าไหร่แพงสุดเท่าไหร่
นี่
ไม่รู้
ขอหน้าสุดเลยได้ไหมพี่จิมขอหน้าสุด
7,500 แบบพังสุดฮะ
เดี๋ยวผมไปหน้าสุดเลย
อันนี้ปูไว้แล้วนะไม่ต้องให้บัตรฟรีนะ
หน้าสุดคือให้ขึ้นไปบนเวทีไปยืนข้างหน้าเลย
ต้องซื้อนะต้องซื้อ
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือ
ซื้อ อันนี้คืออะไรเนี่ยขโมย
อันนี้เฮ้ยมิจฉา
ของ
ไอ้ปอนมึงเอาไปเก็บ
มิจฉา
เฮ้ยอันนี้มิจฉา
ก่อน
มิจฉา
มาก
รักอ่ะ
ขอใบหนึ่งขอใบหนึ่ง
แบ่งกันกูเอาอันนี้ก็ได้อันนี้จริง
โอเคโอเค
อันนี้
อันนี้หมดไปเยอะอันนี้หมดไปเยอะ
เพิ่งซื้อมาใหม่อันเนี้ย
นี่เราจะไทยอินกันเหรอ
อันนี้ด้วย
ไทยอินเหรอ
อันนี้ของพี่จิมป่ะครับ
ไม่ใช่อันนี้ของลับอันนี้ของลับ
อันนี้
อ๋อของเรา
บอกไม่ได้
อ๋อ โอเค
อันนี้บอกไม่ได้อันนี้ของลับ
อ๋อ
อ๋อ โอ้ย
เอ้ยขอด้วยเนี่ยแม่งรักแค่ไหนวะ
น่ารักอ่ะเฮ้ย
กดบัตรนะครับพรุ่งนี้กดบัตร
ไหนดูหน่อย เฮ้ย
เฮ้ยอย่านะอย่าเข้าเฟรมนะเอ้ย
ไปดีกว่าไปละ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปละบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊าย
บายบ๊าย
บ๊ายบาย
บาย
บาย
Enjoy ครับ
ผมเนี่ยแหละบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายครับ
พี่จิมอันนี้ขอได้ไหมครับ
ขอให้กดบัตรได้นะครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆฮะ
อันนี้ขอได้ไหมพี่จิมอันนี้ขอได้ไหม
อันนี้ขอ
เอาได้เอาไปเลยถุง
จริงปะเนี่ย
เอาไปเลยถุง
เฮ้ย
บ๊ายบายพี่จิมฝันดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายหมอ
<laughs>